คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาพบกันอีกหนึ่งช่วงของรายการค่ะช่วงนี้นะคะขอต้อนรับทางด้านคุณวิภารัตน์สำนักสอนผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดกาญจนบุรีเข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะก็คงจะคุยกันกับธกสในเรื่องของโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับการบริหารจัดการแหล่งน้ำแล้วก็การซื้อเครื่องจักรต่างๆซึ่งเราจะมาทำความเข้าใจในส่วนของธกสกาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
ในภาพรวมนะคะทั่วประเทศนั้นก็ดำเนินการพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะกาญจนบุรีของเรานะคะ ในเรื่องของการชดเชยนะคะดอกเบี้ยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ก็ตามที่มติครม.นะคะ เมื่อที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า ค่ะ ก็เห็นชอบให้ธกส.ขับเคลื่อนโครงการชดเชยดอกเบี้ยนะคะ ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ สำหรับการบริหารจัดการแหล่งน้ำค่ะ ซื้อเครื่องจักรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในไร่อ้อยอย่างครบวงจรนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะ วงเงินสินเชื่อรวม หกพัน ล้านนะคะ เงื่อนเวลา สาม ปีด้วยกันนะคะ คือปี สองห้าหกห้า นะคะ จนถึงปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ค่ะ ในรายละเอียดของโครงการในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยโครงการตามโครงการนะคะ เราจะแบ่งเป็น ลูกค้าสองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็คือเกษตรกรรายคนค่ะ เกษตรกรรายคนเนี่ยค่ะ เราคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตรา เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ โดยจะเรียกเก็บจากผู้กู้ค่ะ ผู้กู้คือเกษตรกรรายคนของเราอะนะคะ ในอัตราร้อยละสองต่อปีนะคะ รัฐบาลชดเชยให้ธกส.แทนผู้กู้ค่ะ ร้อยละสามต่อปีนะคะ แล้วส่วนที่เหลือค่ะ ธกส.เป็นผู้รับภาระในส่วนที่เหลือนะคะ ณ ปัจจุบันค่ะ เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หกจุดห้า นะคะ นั่นแสดงว่าลูกค้าจ่ายร้อยละสองค่ะ รัฐบาลชดเชยร้อยละสามค่ะ ในส่วนของ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ธกส.เป็นผู้รับภาระให้กับลูกค้านะคะ ในในส่วนของเกษตรกรรายคนนะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะกลุ่มที่สองค่ะ
กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรค่ะ กลุ่มเกษตรกรก็คือ เอ่อ การรวมตัวของกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจวิสาหกิจชุมชนค่ะ สหกรณ์การเกษตรนะคะ หรือว่าสหพันธ์ชาวไร่อ้อยค่ะ อันนี้ค่ะ อัตราดอกเบี้ยที่คิดตามโครงการนี้ก็คือใช้อัตรา เอ็ม แอล อาร์ นะคะ เราเรียกเก็บอย่างไรนะคะ เรียกเก็บจากกลุ่มผู้กู้ค่ะ ในอัตราร้อยละสองเช่นกันนะคะ รัฐบาลชดเชยให้ธกส.แทนผู้กู้ค่ะ ในอัตราร้อยละสองต่อปีนะคะ ส่วนที่เหลือก็ธกส.ค่ะ รับภาระนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ เอ็ม แอล อาร์ นะคะ อยู่ที่ สี่จุดแปดเจ็ดห้า นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็
แต่ก็มีข้อยกเว้น
ค่ะ
ในการในการชดเชยนี้นะคะยกเว้นการซื้อรถแทรกเตอร์รถบรรทุกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดเป็นการซื้อรถแทรกเตอร์รถบรรทุกรถพ่วงค่ะเราจะให้ผู้กู้ค่ะจ่ายในร้อยละสี่นะคะรัฐบาลไม่มีการชดเชยในส่วนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ที่ต่ำอยู่นะคะในการ
อืม
ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนะคะค่ะ
ค่ะนะคะตอนนี้เราเตรียมโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่ครม.อนุมัติเรามาแล้วนะคะธกส.เองค่ะกำลังขับเคลื่อนในเรื่องของพิจารณาการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างสามฝ่ายตามที่นำเรียนนะคะคือประกอบด้วย สอนค่ะสมาคมอ้อยและน้ำตาล
ค่ะ
นะคะแล้วก็ประกอบด้วยโรงงานน้ำตาลที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราแล้วก็ธกส.นะคะ
อืม
แล้วเราก็จะทำคู่ขนานกันไปค่ะในการนำเสนอคณะกรรมการของธกส.เราเองเพื่อพิจารณาอนุมัติค่ะหลังจากคณะกรรมการธกส.เราอนุมัติแล้วนะคะเราก็จะทำคำชี้แจงและวิธีปฏิบัตินะคะเพื่อว่า เราจะได้ปฏิบัติไปในทางเดียวกันทั่วทั้งประเทศธกส.นะคะเพื่อสนับสนุนเกษตรกรเราได้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะธนาคารของเราเองก็สื่อสารลงมานะคะให้พวกเราเตรียมความพร้อมในการตอบข้อซักถามของเกษตรกรที่สนใจจะร่วมโครงการแล้วค่ะค่ะ
ค่ะนะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะในพื้นที่กาญจนบุรีก็ได้รับทราบรายละเอียดนี้กันแล้วนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการต่อไปนะคะที่จะนำเรียนก็คือโครงการพักชำระหนี้นะคะพักชำระหนี้แล้วก็ขยายระยะเวลาชำระหนี้ค่ะตามมติครม.ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด นะคะให้ธกส.ค่ะขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมสินเชื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยอย่างครบวงจรนะคะคือช่วงปี สองห้าห้าเก้า ถึงปี สองห้าหกหนึ่ง ค่ะและตามมติครม.นะคะในคราวประชุมวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสอง นะคะเอ่อก็เห็นชอบค่ะโครงการเพิ่มประสิทธิภาพอ้อยเช่นกันอย่างครบวงจรนะคะช่วงปี
ค่ะ
หกสอง ถึงปี หกสี่ นะคะหลังจากท่านอนุมัติแล้วค่ะเราก็ปล่อยสินเชื่อไปนะคะเพื่อ เกิดสภาพคล่องในวงจรของการผลิตอ้อยนะคะแต่ปรากฏว่าต่อมาค่ะเกษตรกรชาวอ้อยเราค่ะประสบปัญหาภัยแล้งนะคะอย่างหนึ่งประสบปัญหาราคาน้ำตาลที่ผันผวนนะคะของโลกแล้วก็ประสบปัญหา
อืม อืม
หลังๆอีกค่ะประสบปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะทำให้ศักยภาพของการชำระหนี้ของลูกค้าเราค่ะบางรายก็ประสบปัญหานะคะ
ค่ะ
รัฐบาลเองเขาอนุมัติค่ะอนุมัติวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะให้ธกส.ขับเคลื่อนโครงการขยายระยะเวลาชำระหนี้นะคะแล้วก็พักชำระหนี้นะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ สำหรับการพักชำระหนี้ต้นเงินค่ะ นะคะ จะพักชำระหนี้ให้กับหนี้ที่ถึงกำหนดระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม นะคะจนถึง
ค่ะ
สามสิบ กันยายน หกห้า นะคะเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะคะโดยนำ หนี้เงินเนี่ยค่ะไปต่องวดหลังจากงวดสุดท้ายของการชำระนะคะ
อืม
อันนี้คือโครงการพักชำระหนี้ค่ะส่วนโครงการที่สองค่ะเป็นโครงการขยายระยะเวลาชำระหนี้นะคะอันนี้เป็นเงินกู้ ขยายไปตาม เงินกู้เดิมที่จัดงวดไว้แล้วนะคะจัดงวดอีกหนึ่งปีเช่นถ้าเกิดว่าเงินกู้เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำบริหารการจัดการน้ำในไร่อ้อยหรือว่าปรับพื้นที่อ้อยเนี่ยค่ะเดิมกำหนดงวดชำระไว้เป็นสี่ปีไม่เกินสี่ปีนะคะตอนนี้ก็ขยายไป
ค่ะ ค่ะ
ให้ชำระเสร็จสิ้นไม่เกินหกปีอันนี้คือรวมเวลาที่พักหนี้หนึ่งปีขยายระยะเวลาอีกหนึ่งปีก็เลยเป็นหกปีนะคะสำหรับการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะ
ค่ะ อืม
ในส่วนของการซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรค่ะนะคะเดินกำหนดชำระไปที่หกปีอันนี้ก็ขยายอีกสองปีเช่นกันก็เป็นแปดปีนะคะเนื่องจากโครงการนี้ค่ะเราก็เริ่มมาตั้งแต่
ค่ะ
ที่นำเรียนคอรมออนุมัติแล้วนะคะจนถึงวันนี้ค่ะระยะเวลาของการให้ความช่วยเหลือนะคะกำลังจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกห้าค่ะพี่น้องคะถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกอ้อยคะถ้าเกิดท่านเห็นว่าท่านไม่สามารถชำระหนี้ที่ถึงกำหนดตามที่นำเรียนนะคะคือหนี้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกห้าค่ะเรียนนำเรียนท่านว่าเข้ามาปรึกษาเรานะคะเราจะมีการบริหารจัดการของหนี้ให้ท่านอย่าง ตามศักยภาพนะคะเพื่อ เพื่อความเติบโตของพี่น้องเราต่อไปนะคะในเรื่องของหนี้ค่ะค่ะ
ค่ะนะคะทางทีมธกสของเรานะคะได้มี การลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างคะที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อเรื่องพวกนี้ค่ะเราก็จะมีสื่อสารถึงถึงหนี้เราจะมีหนี้ถึงกำหนดในแต่ละกลุ่มของเกษตรกรอยู่แล้วนะคะในโครงการพวกนี้ค่ะเราก็จะมีการก่อนจะถึงดีลเราก็จะติดต่อลูกค้ารายคนอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ารายที่
ค่ะ อืม
ส่งได้ก็ก็โอเคค่ะมาส่งตามปกตินะคะถ้าเกิดว่าส่งไม่ได้เนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
ไปชี้แจงโครงการนี้เพื่อให้เขาเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมเนี่ยเป็นความสมัครใจของลูกค้านะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการสื่อสารถึงลูกค้าทุกรายค่ะ
ค่ะยิ่งช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านค่ะในเรื่องของการสื่อสารนะคะเราไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปถึง
ใช่
นะคะเรามีกลุ่มไลน์นะคะเรามีช่องทางทางออนไลน์ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะสอบถามกันโดยตรงได้เลย
ค่ะ BAC Thailand ก็มีนะคะเพจ Facebook ของเราหรือว่าของสนจกาญจนบุรีเราก็มีค่ะก็จะมีการสื่อสารในเรื่องของพวกนี้วางไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะยังไงก็ฝากถึงทุกท่านค่ะทุกปัญหามีทางออกนะคะท่าน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ทางคกสนะคะก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะโอกาสดีในช่วงวิกฤตทุกคนโดนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
นะคะ สองปีที่เพิ่มเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะคะ
ค่ะค่ะ
นะคะเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะจากสี่ปีเป็นหกปี
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็จากหกปีเป็นแปดปีนะคะแต่ทุกท่านนะต้องดูนะคะกฎระเบียบก็คือก็จะมีสามเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของการซื้อเครื่องจักรกล
ค่ะ
นะคะการปรับพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะคะต่างๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเชื่อมโยงในเรื่องของการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ด้วยค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเห็นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยไม่ค่อยเผากันแล้ว
ใช่ค่ะลดแล้วค่ะลดแล้วค่ะ
นะ ใช่บางท่านซื้อเครื่องจักรเพื่อที่ไปตัดอ้อยสดเลย
ใช่
นะคะก็
ค่ะ
ใช้โอกาสนี้นะคะในเรื่องของการหาเงินทุน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงโควิด สิบเก้า
ค่ะ
นะคะ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ค่ะ ก็ผ่านไปสองเรื่องนะคะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะคะ รัฐบาลก็เต็มที่นะคะ สนับสนุนเต็มที่ค่ะ ธกสก็พร้อมขับเคลื่อนนะคะ ส่วนโครงการต่อไปค่ะ ต้องบอกว่าชาวนาไทยไม่ต้องกลัวเมื่อภัยมานะคะ อันนี้เป็นโครงการค่ะ เสนอโครงการเป็นประกันภัยข้าวนาปีนะคะ ปีการผลิต สองห้าหกห้า ค่ะนะคะ ถ้าเราปลูกข้าวเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราป้องกันนะ ป้องกันความเสี่ยงในการเกิดภัยต่างๆ ทั้งภัยธรรมชาติหรือว่าจากภัยศัตรูพืชนะคะ ธกสเองค่ะ ก็ได้รับการอนุมัติจากครม.เช่นกันนะคะ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ให้ขับเคลื่อนโครงการ โครงการประกันภัยข้าวนาปี
ค่ะ
นะคะ คุณสมบัติของเกษตรกรค่ะที่จะสามารถเข้าร่วมได้นะคะ เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ ปี สองห้าหกสี่ทับสองห้าหกห้า นะคะ และได้ปรับปรุงทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปีของปี หกสี่ กับ หกห้า ของกับกรมส่งเสริมเนี่ย เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะคะ การประกันภัยทำได้อย่างไรนะคะ การประกันภัยเนี่ย การประกันภัยเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าของธกสเราเองนะคะ เราก็สนับเบี้ยประกันภัยค่ะ มีการสนับสนุนสองส่วนค่ะ ก็คือรัฐบาลสนับสนุนหนึ่งส่วน กับธกสสนับสนุนหนึ่งส่วนนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ ลูกค้าธกสเราเองนะคะ เราจะอุดหนุน สนับสนุนค่าเบี้ยค่ะ สามสิบเก้าบาทจุดหกศูนย์ บาทต่อไร่นะคะ ส่วนที่เหลือค่ะ รัฐบาลก็จะสนับสนุนนะคะ ในอัตราไร่ละ ห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ บาทต่อไร่นะคะ เราอุดหนุนลูกค้าเราอย่างไรนะคะ
ค่ะ
เราจะดูวงเงินกู้เพื่อการผลิตข้าวเพื่อการทำนาเนี่ยค่ะนะทุก สี่พัน บาท เราให้เงินอุดหนุนหนึ่งไร่นะคะ สมมุติว่า
อืม
เรากู้ไป สี่หมื่น เนี่ยเรา สี่พัน เนี่ยค่ะเราก็จะได้สิบไร่ในการที่คุณไม่ต้องออกเงินเลยสำหรับการประกันภัยในกรณีที่คุณมีหนี้กับธกสนะคะ เพราะว่าธกสออกให้ นะคะ รัฐบาลออกให้ ก็ไม่ต้องออกในส่วนนี้นะคะ ส่วนการคุ้มครองนะคะ ส่วนการคุ้มครองค่ะ ก็จะคุ้มครอง ตามสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดซื้อตามเราจะแบ่งเป็นสอง tier tier แรกก็คือให้ความคุ้มครองตามตามมาตรฐานพื้นฐานเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้ว tier ที่สองเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดคิดว่าไอ้เงินวงเงินคุ้มครองเนี่ยเมื่อเกิดภัยเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกนะคะ
ค่ะ
เกษตรกรก็สามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยเงินของตนเองนะคะ
อืม
ค่ะ ถ้าเกิด ไม่ซื้อเพิ่มเลยค่ะไร่เนี่ยจะรับความคุ้มครองนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่ อันนี้กรณีที่เกิดภัยธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ามันไม่เพียงพอหรอกนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เพราะต้นทุนอาจจะสูงกว่านี้ คุณก็อาจจะลงทุนเองนะคะ
ค่ะ
ลงทุนเองในซื้อในประกันภัยนะคะ ซึ่งประกันภัยเนี่ยค่ะที่จะซื้อเพิ่ม เขากำหนดอัตราซื้อเพิ่มในพื้นที่เสี่ยงต่ำในราคาอัตรา ยี่สิบเจ็ด บาทต่อไร่นะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่เสี่ยงกลางในหกสิบ บาทต่อไร่ค่ะและในพื้นที่เสี่ยงสูงนะคะหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อไร่นะคะพี่น้องสามารถซื้อได้นะคะถ้าเกิดท่านซื้อได้ซื้อเพิ่มมาค่ะวงเงินคุ้มครองต่อไร่ก็จะเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่นะคะ
อืม
ปรากฏว่าถ้าเกิดท่านทำที่รัฐบาลให้ธกสให้นะสำหรับลูกค้าเงินกู้ของเรานะคะจากเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะที่รับความคุ้มครองก็จะบวกอีกสองร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ทำให้ท่านได้รับความคุ้มครองรวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อไร่
อืมค่ะ
นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลสนับสนุนนะคะไม่ให้พี่น้องเราอุ่นใจเมื่อภัยมานะคะณวันนี้ค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะก็เราจะแบ่งพื้นที่การขายประกัน ประกันภัยเนี่ยค่ะตามพื้นที่การเพาะปลูกนะคะสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีเราเองค่ะนะคะเราสิ้นสุดรับประกันภัยเนี่ยค่ะ ภายในวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกห้านี้แล้วนะคะเนื่องจากว่าเราก็ก็เริ่มเพาะปลูกกันแล้วนะคะก็จะสิ้นสุดสามสิบมิถุนายนหกห้าค่ะสำหรับในภาพรวมของการรับประกันภัยนะคะ ของสนจกาญจนบุรีเราเองค่ะธกสเราเองเนี่ยค่ะ ประกันภัยให้กับลูกค้าเราทั้งสิ้นนะคะ เก้าพันหกร้อยหกสิบหก รายนะคะเป็นพื้นที่การเพาะปลูกทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไร่นะคะเป็นเงินที่ธกสอุดหนุนโดยลูกค้าเราไม่ได้ต้องออกเงินเพิ่มเลยนะคะเป็นเงิน สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะคะส่วนของรัฐบาลค่ะรัฐบาลก็อุดหนุนนะคะสำหรับเกษตรกรของธกสเราเองค่ะเป็นเม็ดเงินรวมทั้งหมด เจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดสิบสาม บาทสิบห้าสตางค์นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีๆที่ รัฐบาลและธกสมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับในปีนี้นะคะต้องเรียนเชิญค่ะว่าท่านใดที่ยังไม่ทำประกันภัยนะคะจะได้ไม่หวั่นใจเมื่อภัยมาค่ะติดต่อทางเรานะคะธกสเองซึ่งการซื้อประกันภัยนะคะลูกค้าสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันของธกสเองนะคะโดยสามารถโหลดแอปพลิเคชัน
ค่ะ
บี เอ ซี BAAC Insurance มานะคะท่านโหลดเข้ามาเนี่ยค่ะถ้าเป็นลูกค้าของธกสเองเนี่ยค่ะท่านสมัครเข้าไปค่ะท่านจะเห็นว่าตอนเนี้ย ธกสเนี่ยทำประกันให้ท่านไปกี่ไร่แล้วเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่แล้วสามารถมองมองเห็นตัวนั้นน่ะนะคะเนื่องจากว่าเราจะทำการคุ้มครองให้ลูกค้าโดยอัตโนมัติแล้วก็แจ้งลูกค้าเป็นไลน์ไปค่ะว่าปีนี้คุณได้รับความคุ้มครองเท่านี้นะโดยการที่ธกสสนับสนุนและรัฐบาลสนับสนุนนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเข้าไปโหลดใน
ค่ะ
บี เอ ซี Insurance ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านประสบภัยนะคะท่านประสบภัย ก็สามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชันของมาริซอนได้
อืมค่ะ
นะคะเข้าไปบันทึกว่า ความเสียหายยังไงนะคะจะมีการบันทึกภาพประกอบให้นะคะสำหรับพี่น้องที่ประสบภัยนะคะเมื่อกี้ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงค่ะในส่วนของ
อืม
ถ้าเกิดว่าเกิดภัยพิบัติเกี่ยวกับศัตรูพืชนะคะ
ค่ะ
ถ้าวงเงินคุ้มครองตามมาตรฐานโดยไม่ซื้อเพิ่มใน tier ที่สองค่ะวงเงินคุ้มครองก็อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทต่อไร่นะคะ ถ้าเกิดซื้อเพิ่มนะคะนะตามความเสี่ยงที่นำเรียนเมื่อกี้นะคะว่าไร่ละเท่าไหร่บ้างนะคะก็จะได้วงเงินคุ้มครองเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อไร่นะคะ
ค่ะ
ค่ะนั้นรวมแล้วถ้าเกิดว่า ตามมาตรฐานที่ได้และซื้อเพิ่มเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเกิดภัยศัตรูพืชขึ้นมาเนี่ยค่ะวงเงินคุ้มครองอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบห้าบาทต่อไร่ค่ะ
ค่ะนะคะในเรื่องของการเพิ่มนะคะก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ค่ะพี่น้องเกษตรกรนะคะสำหรับผู้ที่ปลูกข้าวนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ถือว่านะคะเป็นเป็นการนะคะเทคโนโลยีนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปช่วยนะคะแล้วก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะคะและที่สำคัญค่ะไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะต้นทุนที่เราลงทุนไปนะคะมันก็จะชดเชยเข้าไปในตัวนะคะเพราะฉะนั้นอย่าช้านะคะตัดสินใจได้เลยส่วนใครที่แบบ
ค่ะ ค่ะจะไม่เสียเปล่านะคะ
ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะท่านจะตัดสินใจมาบวกเพิ่ม
ค่ะ ได้
ก็ยินดีค่ะสามสิบมิถุนายนนี้อีกสิบกว่าวันนะคะผู้ช่วย
ค่ะค่ะ สิบต่อวันค่ะค่ะค่ะ
ใช่ใช่นะคะยังไงก็ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวด้วยนะคะกาญจนบุรีก็มีปลูกข้าวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะในการดูแลและที่สำคัญเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยเราไม่กังวลแล้วนะคะเพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะพื้นที่ต่างๆเขาแจ้งกันตลอด
เยอะค่ะเยอะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะส่วนในเรื่องของ การ ประกันการซื้อประกันภัยนะคะประกันภัยเนี่ยในปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะนับว่าเป็นข่าวดีนะคะสิ่งนี้แต่ความเป็นจริงแล้วพี่น้องเกษตรกรรู้นะคะท่าน
ค่ะ ค่ะ รู้ค่ะ
นะคะก็คือส่วนมากแล้วก็จะทำตามระบบนะคะที่ทางธกสนะคะได้นี้ไว้นะคะแต่บางท่านบางคนยังลังเลอยู่นะคะก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่าช้าค่ะสามสิบมิถุนายนนี้อ่ะมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะนะคะ
ค่ะ
ที่อยากจะฝากทุกท่านนะคะก็คือ เรื่องของ
สลาก
ฉลากใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าธกสชวนออมนะคะเอ่อเราออกสลากค่ะเป็นสลากชุดใหม่นะคะเรียกว่าชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดค่ะนะคะเป็นการฝากเงินหน่วยละหนึ่งร้อยบาทค่ะอายุการฝากก็สามปี นะคะผลตอบแทนที่ท่านจะได้ก็เป็นอัตราดอกเบี้ยนะคะท่านเมื่อท่านฝากครบสามปีนะคะท่านจะได้รับอัตราดอกเบี้ยหน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะหรือว่าคิดเป็นอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหก ต่อปีนะคะเมื่อครบกำหนดค่ะก็จะมี ให้ดอกเบี้ยให้นะคะให้ดอกให้ดอกเบี้ยกับท่านนะคะค่ะแล้วส่วนการเปิดขายนะคะเราก็ได้เปิดขายเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะสำหรับเกษตรกรเนี่ยค่ะช่วงที่หนึ่งค่ะเราก็เปิดในช่วงที่หนึ่งเนี่ยค่ะเราก็เปิดให้จองไปแล้วสำหรับเกษตรกรนะคะรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแล้วก็ลูกค้าสลากชุดเดิมของเราที่ครบกำหนดไปแล้วนะครบกำหนดแล้วก็รอเมื่อไหร่สลากจะมาอยากจะซื้อต่อค่ะเราก็เปิดไปแล้วนะคะในรอบแรกค่ะ
ค่ะ
ให้เปิดให้จองไปแล้วนะคะส่วนจะเปิด ให้รับฝากสำหรับประชาชนทั่วไปหรือว่าลูกค้าทั่วไปที่ประสงค์จะฝากเงินกับเรานะคะพรุ่งนี้ค่ะนะคะพรุ่งนี้ค่ะวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน
อืมยี่สิบสองค่ะ
ค่ะมิถุนาสอง สองห้าหกห้านี้นะคะเราจะเปิดขายให้กับท่านนะคะก็พบกันที่ธกสนะคะในวงเงินรับฝากรอบแรกนี่ค่ะ หนึ่งหมื่น แปดพัน ล้านบาท นะคะ จากการฝากเนี่ยค่ะ และรอบที่สองค่ะนะคะเราก็แบ่งเป็นสองช่วงเช่นกันเนื่องจากลดการแออัดนะคะแล้วก็เพื่อให้ลูกค้าที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจสลากหมดแล้วอยากได้สลากต่อก็แบ่งเป็นสองช่วงได้กระจายไปอย่างทั่วถึงทั้งลูกค้ารายเก่าและลูกค้ารายใหม่
ค่ะ
นะคะเราก็แบ่งเป็นสองช่วงเช่นกันช่วงที่สองเราจะเปิดขายอีกรอบหนึ่งนะคะในวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกห้าสำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะที่ประสงค์จะฝากกับธกส ซึ่งการฝากสลากของเราเนี่ยท่านสามารถ walk in ไปที่เดินไปซื้อฝากที่ธกสก็ได้หรือผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile ของธกสเราก็ได้
อืมค่ะ
นะคะ ซึ่งสะดวกค่ะตอนนี้นั่งซื้อที่บ้านนั่งซื้อได้ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าสลากไม่หมดนะคะหรือแม้แต่การฝากเงินต่างๆเรามี A-Mobile ของเรารองรับนะคะซึ่งถ้าเกิดท่านฝากเนี่ยรางวัลที่ท่านได้มีอะไรบ้างนะคะรางวัลที่หนึ่งของเราค่ะสิบล้านบาทนะคะเราหมุนรางวัล ทุกทุกเดือนนะคะทุกเดือนโดยกองสลากเป็นเป็นผู้ดูแลในเรื่องของการหมุน
ค่ะ
หมุนรางวัลให้กับเราซึ่งรับรองว่ามีความโปร่งใสและตรวจสอบได้นะคะเงินรางวัลของเราแต่ละงวดค่ะมีจำนวนรางวัลรวมทั้งสิ้นนะคะ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยรางวัลนะคะรวมเป็นเม็ดเงินทั้งหมดค่ะสี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทในทุกๆงวดนะคะท่านฝาก สลากสามปีก็ลุ้นสามสิบหกครั้งค่ะลุ้นสิบล้านกับสามสิบหกครั้งนะคะในทุกๆเดือนค่ะซึ่งอันนี้ค่ะเราก็จะ นำเสนอท่านโดยการ โดยการ ผ่าน A-Mobile ในการฝากนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ ข้อมูลจะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราถูกนะคะ
อ่าใช่ค่ะถูกค่ะตรวจสอบได้
แล้วก็เราซื้อไป นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถนะคะที่จะเข้าไปดูนะคะ อย่าลืมค่ะ งวดแรกก็คือ ยี่สิบสอง มิถุนายน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็งวดที่สองก็คือ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง กันยา
ค่ะสำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะที่เราจะเปิดจำหน่ายให้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ท่านจะไปที่สำนักงานธกสได้เลย
ค่ะหรือผ่าน
นะคะ
A-Mobile ของธกสก็ได้นะคะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ความจริงนะเปิดแป๊บเดียวหมดนะคะท่าน <laughs> นะ
ค่ะคราวที่แล้วต้องบอกว่าภายในสองชั่วโมงค่ะหกหมื่นล้านค่ะก็เลยบางครั้งนี้เราต้องจัดสรรค่ะว่าต้องรักษาลูกค้ารายเดิมและลูกค้ารายใหม่นะคะให้มารู้จักกับธกสเลยแบ่งเป็นช่วงเวลาค่ะเพื่อให้รองรับมาตรการการป้องกันโควิดด้วยนะคะค่ะ
เออค่ะนะ อืม ค่ะ นะคะ
ค่ะ
นี่เหมือนลุ้นโชคเศรษฐีใหม่เลยนะคะ <laughs> นะ นะคะ ก็ถือว่ามีหลายเรื่องนะคะ ที่อยากจะนำเรียนพูดคุยเล่าสู่คุณฟังให้ได้รับทราบค่ะ ด้วยเวลาจำกัดค่ะท่านวันนี้
ค่ะ
สามเรื่องหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ
ดอกเบี้ย
แล้วก็เรื่องของประกันราคาข้าว
ค่ะ ประกันภัยข้าวนาปีค่ะ
ใช่ใช่นะคะ ประกันภัยข้าวนาปี
ค่ะ ข้าวนาปีค่ะ
แล้วก็เรื่องของ
ชวนออมค่ะสลากค่ะ
ใช่ใช่นะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ทางธกส กาญจนบุรีนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณวิภารัตน์สำนักสอน
ค่ะ
นะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกสกาญจนบุรีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าแมวนั้นก็ชอบร้องเมียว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 
แมวเอ๋ยแมวเหมียว